วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสกับ 9 เรื่องผี และตำนานสุดสะพรึง ที่คนไทยพูดถึงมากที่สุดในปี 2024 เรื่องไหนที่คุณเคยเจอ หรือเชื่อว่ามีจริง มาฟังกัน
เรื่องที่ 9 เปรตวัดสุทัศน์ ตำนานเปรตวัดสุทัศน์ในกรุงเทพเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุด เพราะวัดสุทัศน์มีจิตรกรรมฝาผนังรูปเปรตตัวใหญ่ สูงเท่าตึกสองชั้น ที่เล่าว่ามีคนเคยเห็นเปรตจริง ๆ ปรากฏตรงลานวัดในคืนเดือนมืด บางคนที่ไปทำบุญตอนกลางคืนบอกว่า ได้ยินเสียงครวญหิวโหย และรู้สึกเหมือนมีเงาดำสูงใหญ่ยืนมองอยู่ ชาวบ้านเชื่อว่าเปรตที่ปรากฏ คือตัวแทนดวงวิญญาณคนที่ทำบาปหนักในอดีต เช่นฆ่าพ่อแม่ ทรยศพระสงฆ์หรือโกงเงินวัด เปรตจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยกลัวบาป และหมั่นทำความดี ตำนานนี้ยังถูกเล่าขานรุ่นต่อรุ่น และเป็นแรงบันดาลใจให้หลายสื่อสร้างสารคดีหรือภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับเปรตวัดสุทัศน์ จนกลายเป็นหนึ่งในตำนานผีไทย ที่ผู้คนรู้จักมากที่สุดในปัจจุบัน
เรื่องที่ 8 สำรวจสถานที่ร้าง ในปี 2024 กระแสสำรวจสถานที่ร้างกลับมาแรงอีกครั้ง โดยเฉพาะคลิปสำรวจห้างร้างที่ปล่อยทิ้งร้างนานนับ10 ปี เช่น ห้างร้างใจกลางกรุงเทพที่มีเสียงลือว่ามีคนตายเพราะลิฟต์ตก นักสำรวจหลายช่อง YouTube พากันเข้าไปถ่ายทอดสด หรือลงคลิปบันทึกภาพ เสียง และบรรยากาศที่วังเวง ช่วงดึกจะได้ยินเสียงคล้ายคนเดินอยู่บนชั้นสูง ทั้งที่อาคารถูกปิดมานาน บางคลิปที่ได้รับความนิยมคือการไปค้างคืนในไนท์คลับร้างที่จังหวัดชายทะเล มีเสียงประตูเปิดปิดเอง และกล้องจับภาพเงาดำผ่านไปอย่างรวดเร็วทำให้คลิปสำรวจสถานที่ร้าง กลายเป็นคอนเทนต์ที่คนดูติดงอมแงม เพราะนอกจากความน่ากลัว ยังได้ลุ้นว่าทีมสำรวจจะรอดกลับมาอย่างปลอดภัยหรือไม่
เรื่องที่ 7 Scary Twisted Thai Horror คือคอนเทนต์แนวรวมเรื่องผีสั้นสุดหลอน ที่เน้นจบใน 3-5 นาที แต่แต่ละเรื่องเต็มไปด้วยความผิดเบี้ยวของพล็อต เช่นเรื่องแม่บ้านโรงแรมที่เก็บศพไว้ในห้องพักเพื่อเก็บเงินค่าห้องต่อ หรือเรื่องคนขับรถส่งของที่ได้ยินเสียงเด็กอยู่ในหลัง แต่พอเปิดดูไม่พบอะไรเลย ความนิยมของคลิปแนวนี้สูงมาก เพราะคนรุ่นใหม่ชอบเนื้อหาที่สั้น กระชับ และมีฉากจบหักมุม โดยเฉพาะใน TikTok และ YouTube Shorts ที่มักตัดตอนสั้นๆ ให้ลุ้นระทึกใน 1 นาที กลายเป็นกระแสที่ทำให้ช่องผีหลายช่องเร่งทำซีรีส์ Scary Twisted Horror ของตัวเอง และมีผู้ชมติดตามต่อเนื่อง ความน่ากลัวของแนวนี้ไม่ใช่แค่ผี แต่คือการทำให้ผู้ชมเริ่มสงสัยว่าในชีวิตประจำวันของเรา อาจมีเรื่องหลอนซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัว
เรื่องที่ 6 Haunted University 3 Haunted University 3 เป็นคลิปเล่าเรื่องผีในมหาวิทยาลัยที่จุดกระแสความหลอนในกลุ่มนักศึกษาและคนดู YouTube ได้อย่างกว้างขวาง เนื้อหาพูดถึงมหาวิทยาลัยดังหลายแห่ง เช่น วิญญาณนักศึกษาที่เสียชีวิตในห้องน้ำหญิงชั้น 7 ของตึกเรียนเก่า ซึ่งนักศึกษาหลายรุ่นต่างเล่าตรงกันว่า มีเสียงร้องไห้ดังจากห้องที่ปิดอยู่ทั้งคืน บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาผู้หญิงในห้องสมุดเดินผ่านไปทั้งที่ห้องปิดไฟแล้ว อีกตำนานที่ดังไม่แพ้กันคือลิฟต์มรณะ ที่ลือว่าพาไปโผล่ในชั้นที่ไม่มีอยู่จริง บางครั้งคนที่ขึ้นลิฟต์คนเดียวจะได้ยินเสียงคนหายใจอยู่ข้างหลัง Haunted University 3 ยังเจาะลึกเรื่องเล่าผีในมหาวิทยาลัยต่างจังหวัด เช่น นสสาวที่ถูกรถชนตายหน้าหมอ แล้ววนเวียนกลับมาโบกรถอยู่ตรงป้ายประจำวันเกิด ความสมจริงของเรื่องเล่าบวกกับเสียงบรรยากาศที่หลอนทำให้ Haunted University 3 กลายเป็นคลิปไวรัลในปี 2024 ที่สร้างความระทึกใจให้คนดูจนไม่กล้าดูคนเดียวตอนกลางคืน
เรื่องที่ 5 ผีโบราณไทย กระสือ ปอบ เปรต กลุ่มผีโบราณที่ฝังรากในความเชื่อของคนไทยมานานนับร้อยปี ได้แก่ กระสือ ปอบ และเปรต ซึ่งแต่ละตนมีเรื่องเล่าเป็นเอกลักษณ์ กระสือคือผีผู้หญิงหัวลอยมีไส้ห้อยออกจากคอ ออกหากินเลือดและของสดยามค่ำคืน หากบ้านไหนมีหญิงสูงวัยที่ชอบเก็บตัวและชอบของดิบ มักจะถูกครหาว่าเป็นกระสือ ด้านปอบ คือวิญญาณที่สิงในตัวคนเพื่อกินเนื้อคนหรือสัตว์ มีความเชื่อว่าถ้าใครเป็นปอบ จะต้องรักษาด้วยพิธีกรรมเฉพาะและทำบุญใหญ่ ไม่เช่นนั้นปอบจะฆ่าต่อเนื่องในหมู่บ้าน ส่วนเปรตคือวิญญาณบาปหนักที่กลายเป็นผีสูงชะลูด มือยาว ปากเท่าเข็ม มีความหิวกระหายทรมานตลอดเวลา เสียงร้องของเปรตที่ดังโหยหวนยามค่ำจึงเชื่อว่าเป็นสัญญาณเตือนบาป ความเชื่อเหล่านี้แม้จะดูเก่าแก่ แต่ยังถูกเล่าต่อในทุกภาค โดยเฉพาะภาคอีสานที่ยังมีการทำพิธีไล่ปอบจริง และหลายชุมชนเชื่อว่ากระสือยังคงมีอยู่ในยุคปัจจุบัน
เรื่องที่ 4 บ้านหลอน on Sale บ้านหลอน on Sale หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า บ้านผีเฮี้ยนราคาถูก คือเรื่องจริงของบ้านไม้สองชั้นเก่า ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เจ้าของประกาศขายต่อเนื่องกว่า 10 ปี แต่ไม่มีใครกล้าซื้อ ทั้งที่ราคาต่ำกว่าท้องตลาดมากกว่า 60%ทุกคนที่มาดูบ้านต่างเล่าว่า ในตอนเดินชมจะได้ยินเสียงคนพูดพึมพำอยู่ชั้นสอง ทั้งที่บ้านไม่มีใครอยู่ บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีเงาแวบผ่านตามบันได บางครั้งเสียงหัวเราะแผ่วเบาจะดังตอนกลางคืน สร้างความกลัวให้ผู้พักอาศัยชั่วคราว จนย้ายหนีในไม่กี่วัน ชาวบ้านเชื่อว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมหมู่เมื่อเกือบ 40 ปีก่อน และวิญญาณยังคงสิงสถิตเฝ้าบ้านอย่างอาฆาต ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีคนเคยเช่ามาทำเป็นร้านกาแฟ
แต่ร้านกลับเจ๊งในไม่ถึงเดือน เพราะลูกค้าไม่กล้าเข้ามานั่ง แม้เจ้าของจะพยายามเชิญหมอผีและพระมาทำพิธี แต่ทุกความพยายามก็ล้มเหลว บ้านหลังนี้ยังคงอยู่ในสภาพเดิม รอคนกล้าคนต่อไป ที่จะเข้ามาลองสัมผัสกับคำสาปของมัน
เรื่องที่ 3 แดนสาบ แดนสาบคือเรื่องเล่าลี้ลับจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทย มีตำนานโบราณกล่าวถึงที่ดินแปลงหนึ่งที่ไม่เคยมีใครสามารถปลูกสร้างบ้านได้สำเร็จ เพราะคนงานจะเจออุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างลึกลับ และเมื่อเจาะพื้นดินลงไป จะพบซากโครงกระดูกจำนวนมาก เชื่อว่าเป็นศพจากสงครามโบราณที่ไม่มีใครทำพิธีให้ดี จึงกลายเป็นที่ดินต้องสาปวิญญาณไม่ยอมไปผุดไปเกิด ผู้คนที่เดินเข้าไปในป่าบริเวณนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีเงาคล้ายคนยืนมองอยู่ตามพุ่มไม้ เสียงกรีดร้องเบาๆลอยมาตามสายลม ยิ่งในคืนเดือนดับ จะมีดวงไฟสีแดงลอยวนไปมารอบบริเวณทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว ไม่กล้าเฉียดเข้าไปในแดนสาบแม้แต่ตอนกลางวัน แม้หลายคนจะบอกว่าเป็นเรื่องหลอกเด็ก แต่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาลองอาศัยหรือทำกิจการใด ๆ จนที่ดินตรงนั้นกลายเป็นเพียงป่ารกร้างที่เงียบงัน
เรื่องที่ 2 ธี่หยด 2 คือภาพยนตร์ไทยที่จุดกระแสความกลัวด้วยเรื่องราวต่อเนื่องจากภาคแรก เมื่อคำสาปลึกลับยังคงกัดกินผู้คนในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ทุกคืนจะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากเงามืด เรียกชื่อคนแบบทีละคน เหมือนจะเอาชีวิตกลับไปสังเวย ผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นต้องตายภายใน 7 วัน ไม่ว่าเขาจะซ่อนหรือหนีไปที่ไหนก็ตาม คำสาปเริ่มจากตำนานแม่ม่ายอาฆาตที่ตายทั้งกลมกลางป่า เพราะโดนขับไล่ว่าเป็นตัวซวย และดวงวิญญาณที่เจ็บปวด จึงกลายเป็นปีศาจกระซิบฆ่า ความสำเร็จของ Death Whisperer 2 ทำให้หลายคนกลับมาขุดตำนานคำสาปแม่ม่ายอีกครั้ง คนในหมู่บ้านเชื่อว่ายังมีสิ่งลี้ลับคอยจับตามอง พิธีกรรมไล่ผีจึงถูกจัดขึ้นทุกปี เพื่อไม่ให้เสียงกระซิบหวนกลับมาเอาชีวิตใคร ความหลอนของ Death Whisperer 2 อยู่ที่ความจริงที่ว่า หลายพื้นที่ในไทยยังคงมีพิธีกรรมแก้เคล็ดแม่ม่ายตายทั้งกลม และหลายครอบครัวก็ยอมรับว่าเคยได้ยินเสียงเรียกชื่อกลางดึกแบบไม่มีต้นเสียงจริง
เรื่องที่ 1 แม่แก่ แม่นาคพระโขนง ตำนานความรักอันเป็นอมตะที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ในยุคต้นรัตนโกสินทร์กล่าวถึงหญิงสาวชื่อนาค ผู้ตั้งครรภ์และเฝ้ารอสามีอันเป็นที่รัก กลับมาจากสงคราม แต่ในวันที่คลอดลูก เธอกลับสิ้นใจลงอย่างน่าเศร้า และกลายเป็นผีเหียนสิงอยู่ที่บ้านริมคลองพระโขนง
เมื่อมากลับบ้านในยามค่ำคืน เขาไม่ล่วงรู้ว่าภรรยาที่อยู่กับเขาคือวิญญาณ จนวันหนึ่ง เขาเห็นแม่นาคกำลังเก็บมะนาวโดยยืดแขนยาวผิดธรรมชาติ จึงรู้ความจริงและหนีไปวัดมหาบุตร แม่นาคอาละวาดอย่างดุร้ายจนชาวบ้านหวาดกลัวกันทั้งบาง วัดมหาบุตรจึงกลายเป็นศูนย์รวมความศักดิ์สิทธิ์ที่บุคคลไปไหว้ขอพรขอลูก ขอความรัก และแก้บนเพื่อให้ชีวิตคู่ราบรื่น ชื่อเสียงแม่นาคยังคงดังต่อเนื่อง ทั้งจากภาพยนตร์และละครที่สร้างซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกลายเป็นตำนานความรักระหว่างคนกับวิญญาณ ที่ทั้งน่ากลัวและเศร้าสะเทือนใจที่สุดในประเทศไทย ผู้คนยังเชื่อว่าแม่นาคเป็นผีที่คอยช่วยเหลือคนที่ศรัทธาเธอ และเรื่องนี้ยังสะท้อนความเชื่อเรื่องรักแท้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด แม้ความตายจะพรากร่างกาย แต่หัวใจยังคงผูกพัน
ทั้งหมดนี้คือ 9 เรื่องผีและตำนานลี้ลับที่คนไทยพูดถึงมากที่สุดในปี 2024 แต่คุณล่ะ เคยมีประสบการณ์หลอนที่ทำให้ขนลุก หรือเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้บ้างไหม ลองเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่าง หรือถ้ามีสถานที่ลี้ลับที่อยากให้เรานำมาเล่าในคลิปต่อไป ก็บอกมาได้เลย ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าสุดระทึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องผี ตำนาน และสถานที่ลี้ลับทั่วไทยและทั่วโลก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ที่ชอบความลี้ลับ ได้มาฟังเรื่องราวน่าขนหัวลุกไปพร้อมๆกัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ